สวัสดีครับทำกินเองมีสูตรการทำซอสหมักปีกไก่ย่าง รวมทั้งสูตรน้ำจิ้มแจ่วและสูตรน้ำจิ้มมะขามสำหรับแม่ค้าพ่อค้าหรือผู้ที่สนใจจะเปิดร้านอาหารอีสาน ขายส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างมาฝากกันครับพร้อมมีเคล็ดลับการช่วยประหยัดต้นทุนเพิ่มกำไรมาฝากกันด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับใส่กระเทียมลงไปก่อน สอง ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยรากผักชีครับผม น้ำตาลปี๊บครับพริกไทยป่นซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลาครับ น้ำมันพืชนะครับ นมสดครับผม น้ำสะอาดครับ และแนะนำเลยครับ เครื่องปรุงสำคัญสำหรับวันนี้อายิโนโมโตะพลัสผงชูรสเข้มข้น สอง เท่าที่ทำให้ซอสหมักรสชาติเข้มข้น หมักเข้าเนื้อไก่ได้ดีใช้ปริมาณแค่ครึ่งเดียวของผงชูรสสูตรปกติ เช่นเนื้อสัตว์ ห้าร้อย กรัมสูตรปกติจะใช้ หนึ่ง ช้อนชา แต่อายิโนโมโตะพลัสใช้เพียงครึ่งช้อนชาเท่านั้น จะเห็นว่าลดลงไปครึ่งต่อครึ่งเลยครับ อย่างวันนี้เราหมักไก่ สาม กิโลกรัม ปกติจะใช้ หก ช้อนชา แต่พอใช้อายิโนโมโตะพลัสจะใช้แค่ สาม ช้อนชาจาก หก ช้อนชา ใช้น้อยกว่าผงชูรสสูตรปกติ แต่ยังได้ความอร่อยเข้มข้นไม่เปลืองครับ บางคนที่ลองใช้อายิโนโมโตะพลัสแล้วบอกว่ารสชาติออกเลี่ยน เป็นเพราะว่ายังใช้ในปริมาณเท่ากับผงชูรสสูตรปกติ ยังไงลองปรับลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งก็ได้รสชาติที่อร่อยถูกต้องครับ คราวนี้เราก็ได้ซอสสำหรับหมักปีกไก่มานะครับ สามารถเอาไปหมักส่วนอื่นได้อีกครับ หลังจากได้ซอสมาแล้วเราก็นำมาหมักกับปีกไก่หรือเพื่อนๆจะใช้หมักไก่ส่วนอื่นๆก็ได้ครับ โดยซอสที่เราได้จะหมักปีกไก่ สาม กิโลกรัม แนะนำให้หมักด้วยอัตราส่วนประมาณนี้ครับ ทำทีละรอบ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ส่วนไหนนะครับ เพื่อให้ได้รสชาติที่คงที่ครับ เราจะหมักขั้นต่ำ สอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยครับ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่อย่างสะโพกหรือน่องเนี่ยให้เพิ่มเวลาในการหมักครับผม และถ้าใครอยากให้เนื้อไก่มีรสชาติเข้มข้นขึ้น ให้หมักข้ามคืนเพื่อให้รสชาติซึมเข้าเนื้อมากขึ้นครับ หลังจากที่เราหมักแล้วนะครับนำไม้มาเสียบเพื่อเตรียมตัวย่างครับ ขั้นแรกเลยก็คือนำไม้ไปแช่ในน้ำก่อนนะครับ จะช่วยให้ไม้ไม่ไหม้ง่ายนะครับ เทคนิคการเสียบเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ปีกด้านในของไก่เนี่ยมันจะมีร่องแบบนี้อยู่ที่ติดกับหนังนะครับ ให้เพื่อนๆเสียบเข้าไป ตรงระหว่างข้อต่อเนี่ยมันจะเป็นร่องเสียบยาวทะลุไปเลยครับ ตรงนี้จะเสียบได้ง่ายนะครับ ปีกไก่จะไม่งอตรงสวยและไม่ทิ่มมือด้วยครับนี่นะครับทำแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยครับ อ่า มันจะพอดีเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ทำทั้งหมดเลยครับ พอทำทั้งหมดแล้วจะได้ปีกไก่มา หกสิบ ไม้นะครับ สาม กิโล แล้วแต่ขนาดของปีกไก่นะครับ บวกลบเล็กน้อย พอเราหมักจนครบเวลาขั้นตอนสำคัญอีกอย่างคือการย่างครับผม อันดับแรกเลยตะแกรงสำหรับย่างเราต้องทำความสะอาดให้ดีครับ อย่างเช่นย่างหมดหนึ่งล็อตเนี่ยต้องเช็ดทำความสะอาดทุกครั้ง ปีกไก่เราจะมีผิวสวยไม่ติดคราบดำครับ ใช้ไฟระดับปานกลางครับผม เทคนิคเลยคือต้องมีขี้เถ้ามากบไว้ด้วยตลอดนะครับ เพื่อให้ช่วยความร้อนสม่ำเสมอแล้วก็ไฟอ่อนๆนะครับ เกลี่ยไฟไว้ด้านข้างนะครับ จะทำให้ปีกที่ปลายไม่ไหม้ครับ ย่างด้วยไฟอ่อนนะครับ ใจเย็นย่างเรื่อยๆครับ คอยคุมไฟให้ดี ถ้าไฟมันลุกก็เอาขี้เถ้ามากลบไว้ครับ อย่าให้มีเปลวไฟหรือถ่านแดงๆครับ ย่างมาจนเหลืองหอมแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จดีเรียบร้อยสำหรับปีกไก่ย่าง เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันครับ เรามาดูในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วกันครับ สูตรแรกเป็นสูตรแจ่วมะนาวนะครับ เริ่มจากผสมน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และน้ำเปล่าในหม้อขนาดใหญ่นะครับ เปิดไฟอ่อนๆ ค่อยๆคนจนน้ำตาลปี๊บละลายครับผม ปิดไฟแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปครับ คนให้เข้ากันครับ เพิ่มข้าวคั่วป่นแล้วก็หอมแดงซอยลงไป แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ วันนี้นะครับเราทำน้ำจิ้มแจ่วหนึ่งลิตร ถ้าใช้ผงชูรสสูตรปกติเนี่ยต้องใช้ถึงสองช้อนชา แต่เราใช้เป็นอายิโนะโมะโต๊ะพลัสก็จะใช้แค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นครับ ใช้แค่ครึ่งเดียวของผงชูรสสูตรปกติสำหรับน้ำจิ้มรสชาติจัดจ้านแบบนี้การใช้อายิโนะโมะโต๊ะพลัสถือเป็นเคล็ดลับเลยครับ เพราะทำให้น้ำจิ้มมีรสเข้มข้นชัดเจนขึ้นทุกรสชาติ หอมกลิ่นเครื่องปรุงมากขึ้น ผสมรวมทั้งรสชาติและก็กลิ่นให้กลมกล่อมครับ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมและผักชีฝรั่งซอยคนให้เข้ากันเป็นครั้งสุดท้ายก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วมะนาวแซ่บๆแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองครับ เป็นสูตรน้ำจิ้มมะขามครับ เริ่มจากใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำปลา และน้ำสะอาดใส่ลงในหม้อครับ น้ำกระเทียมดอง ตั้งไฟอ่อน คนให้น้ำตาลละลายจนหมดครับ ค่อยๆเติมน้ำมะขามเปียกลงไป ต่อด้วยเกลือป่นครับ คนให้เข้ากันดีชิมรสชาติ และปรับตามความชอบได้เลยครับ ใส่พริกป่นลงไปคนให้เข้ากันดี วันนี้เราทำน้ำจิ้มมะขามหนึ่งลิตร ถ้าเป็นผงชูรสสูตรปกติต้องใส่ถึงสองช้อนชาครับ แต่เราเลือกใช้อายิโนะโมะโต๊ะพลัสเลยใส่แค่หนึ่งช้อนชาก็พอครับ จากนั้นเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนน้ำจิ้มเริ่มข้นเล็กน้อยตามชอบได้เลยครับ ชิมรสชาติอีกครั้ง หากต้องการปรับเพิ่มหวานเค็มเปรี้ยวก็สามารถเพิ่มได้ตามชอบเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งปีกไก่ย่างและน้ำจิ้ม การวางปีกไก่นะครับ แนะนำให้หาใบตองมารองใช้ถาดแบบกว้างๆนะครับ วางไก่ไปทางเดียวกันเพื่อให้ดูน่ากินและให้ลูกค้าสามารถหยิบจับเลือกได้ง่าย ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ แนะนำให้หากระปุกที่มีฝาปิดมาวางเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันแมลงต่างๆด้วย หรือจะมัดใส่ถุงเพื่อความสะดวกก็รวดเร็วในการขายให้ลูกค้าก็ได้ครับสำหรับแม่ค้าพ่อค้าที่ใช้อายิโนะโมะโต๊ะพลัสอย่าลืมนะครับ สูตรพลัสมีความเข้มข้นขึ้นสองเท่าเลยต้องปรับปริมาณการใช้ โดยใช้เพียงครึ่งเดียวของผงชูรสสูตรปกติ เพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมไม่เลี่ยน ถ้าทำอาหารขายประจำจะเห็นได้เลยว่าใช้แล้วอร่อยคุ้มค่า เพราะใช้แค่นิดเดียวใช้ได้นานประหยัดมากกว่า นอกจากเมนูไก่ย่างแล้วอายิโนะโมะโต๊ะพลัสยังใช้ทำอาหารเมนูอื่นๆในร้านอาหารอีสานได้หมดเลยครับ วิธีปรุงแบบเดียวกันเลย คือใช้แค่ครึ่งเดียวของชูรสสูตรปกติ หาซื้ออายิโนะโมะโต๊ะพลัสได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านซูเปอร์มาร์เก็ตและเซเว่นนะครับ